ทีมชาติไทย U23 ตัดสินใจเตรียมตัวอย่างต่อเนื่องก่อนสว่างเส้นปิดในการแข่งขันซีเกมส์ 2025 เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีจะมีการฝึกซ้อมต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการอุ่นเส้นปิดในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมส์ 2025 ที่จัดขึ้นช่วงเดือนธันวาคมนี้ การฝึกซ้อมนี้จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นการฟื้นฟูร่างกายและกลุ่มที่ 2 จะเป็นการทบทวนคอนเซปต์การเล่นและแก้ไขข้อผิดพลาด ผู้นำทีมฐิติภัส เอกอรัญพงศ์ยอมรับความกดดันในการเล่นทีมชาติสูงกว่าสโมสร และเขากล่าวว่าการเล่นในนามทีมชาติต่างจากการเล่นในลีกต้องปรับปรุงหลายจุดเพื่อเข้าใจเกมและวิธีการเล่นต่อไป เขายังเพิ่มเติมว่าการเข้ากันในการเล่นทีมชาติไทยจะเป็นหน้าใหม่สำหรับเขาจึงต้องพัฒนาตัวเองและทำเต็มที่เมื่อได้รับโอกาส ซึ่งเขาต้องการฝากแฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆสำหรับทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ การฝึกซ้อมจะมีการเก็บตัวถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 และจะมีการอุ่นเส้นปิดในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกมส์ 2025 ที่จัดขึ้นช่วงเดือนธันวาคมนี้